ทะเลทรายทากลามากันอันกว้างใหญ่และเวิ้งว้าง เต็มไปด้วยเนินทรายที่ยกตัวขึ้นลงเป็นลอนคลื่นตามที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้น ความร้อนระอุจากแสงแดดที่แผดจ้าทำให้หลายชีวิตดับสิ้นอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งมีชีวิตก็ย่อมแสวงหาหนทางที่จะดำรงอยู่ต่อไป ดังนั้นในทะเลทรายแห่งความตายและสิ้นหวัง ก็ยังมีความสวยงามแห่งชีวิตสอดแทรกอยู่ในทุกอณูของเม็ดทรายเช่นกัน เรื่องราวของทะเลทรายแห่งนี้จะเป็นอย่างไร และจะมีหนทางพลิกฟื้นให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งได้หรือไม่ อับดุลจะเล่าให้ฟังณตอนนี้ครับ อาชีพรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงานไม่กี่ปี มีเงินเก็บเป็นล้าน เรียนทำงาน F&B Service เรือสำราญ นึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพ หลักสูตรนานาชาติการบริการอาหารและเครื่องดื่ม มาเป็นครอบครัวมารุโชติและสำเร็จไปด้วยกัน 1. ทะเลทรายทากลามากันอยู่ที่ไหน ทะเลทรายทากลามากัน หรือทะเลทรายทากลิมากัน เป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศจีนโดยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกู มีพื้นที่ประมาณ 268,680 ตารางกิโลเมตร ทางด้านเหนือติดกับทิวเขาเทียนซาน ด้านตะวันตกติดกับเทือกเขาปามี ด้านตะวันออกติดกับทะเลทรายโกบี และทางด้านทิศใต้ติดกับเทือกเขาคุหลุน ส่วนชื่อทากลามากันนั้นจะมีความหมายอย่างไร นักวิชาการก็ยังคงมีความเห็นที่ไม่ตรงกันทั้งหมด โดยนักวิชาการบางกลุ่มก็กล่าวว่าคำว่าทากลานั้นเป็นคำที่เปอร์เซียยืมมาจากภาษาอุยกูร์ มีความหมายว่าเพื่อออกคนเดียว ปลดปล่อย หรือทอดทิ้ง ส่วนอีกความเห็นหนึ่งนั้นกล่าวว่าคำนี้มาจากภาษาชากาไตที่มีความหมายว่าสถานที่ปรักหักพัง ส่วนคำว่ามากันนั้นนักวิชาการมีความเห็นตรงกันว่ามาจากภาษาเปอร์เซียที่มีความหมายว่าสถานที่ โดยสรุปแล้วชื่อของทะเลทรายทากลามากันจึงมีความหมายว่าจุดที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ซึ่งก็สื่อความหมายว่าทะเลทรายแห่งนี้เป็นสถานที่อันโหดร้าย จนกระทั่งผู้ที่เดินทางเข้าไป อาจจะต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ในผืนทรายอันร้อนระอุ 2. ทะเลทรายทากลามากันเคยอุดมสมบูรณ์มาก่อน คณะนักวิจัยของจีนนำโดยนายจางหยวนหมิง ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิเวศวิทยาและภูมิศาสตร์ซินเจียง ได้เปิดเผยว่าทะเลทรายทากลามากันซึ่งเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศจีนนั้น อาจก่อตัวขึ้นเมื่อ 300,000 ปีก่อน โดยหลังจากที่ได้ทำการสำรวจเทือกเขาเทียนซานซึ่งอยู่ทางตอนเหนือ และทางทิศตะวันออกของทะเลทรายทากลามากันแล้ว ทีมนักวิจัยก็พบว่าภูเขาแห่งนี้และพื้นที่โดยรอบ ซึ่งอยู่ในเขตของทะเลทรายทากลามากัน เคยเป็นแหล่งของสิ่งมีชีวิตในน้ำเย็นแห่งแรกของโลก เนื่องจากมีการค้นพบสัตว์วงแกมมาริดสายพันธุ์ใหม่อยู่ในพื้นที่นี้ นอกจากนั้นก็ยังค้นพบแมลงศัตรูธรรมชาติปรสิตจำนวน 39 ชนิด ซึ่งเป็นการค้นพบครั้งแรกในจีน รวมถึงพืชตะไคร่น้ำสายพันธุ์ใหม่อีก 2 ชนิด 3. ความโหดร้ายของทะเลทรายทากลามากัน ในช่วงฤดูร้อนนั้นทะเลทรายทากลามากันก็อาจจะมีอุณหภูมิได้สูงมากกว่า 40 องศาเซลเซียส แต่ในช่วงฤดูหนาวแล้ว อุณหภูมิก็สามารถลดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งต่ำกว่า-20 องศาเซลเซียส ซึ่งมีความแตกต่างของอุณหภูมิเป็นอย่างมาก และนอกจากความเลวร้ายในเรื่องอุณหภูมิแล้ว ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ลมเหนือ ลมตะวันตกเฉียงเหนือ และลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พัดมาบรรจบกันที่กลางทะเลทรายแล้ว ก็จะทำให้เกิดพายุทรายที่มีความเร็วลมเท่ากับพายุเฮอริเคนอีกด้วย กระแสลมและทรายจากพายุทรายที่มีความรุนแรงเช่นนี้ทำให้พืชพันธุ์ต่างๆไม่สามารถงอกงามและออกดอกออกผลได้ในทะเลทรายทากลามากัน ยกเว้นพืชทะเลทรายบางชนิดที่ขึ้นอยู่ในช่องแคบระหว่างเนินทรายและตามขอบของทะเลทราย โดยต้นไม้เหล่านั้นก็เช่นต้นทามาริส ต้นไนเตร และต้นอ้อ ซึ่งพืชพันธุ์ที่สามารถงอกงามในทะเลทรายได้เช่นนี้ก็จะเป็นอาหารของเนื้อทราย หมูป่า อูฐป่า ค้างคาว และนกล้ากระจุกเป็นต้น 4. มัมมี่ในทะเลทรายทากลามากัน ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 นักโบราณคดีก็ได้ค้นพบซากมัมมี่ในทะเลทรายทากลามากันจำนวนหลายซาก โดยมีสภาพดีมากเนื่องจากได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีจากทรายร้อนๆ รวมถึงไม่มีโจรขโมยศพเข้ามารบกวน ดังเช่นมัมมี่ของอียิปต์ หลังจากที่นักโบราณคดีตรวจสอบซากมัมมี่ทั้งหลายแล้วก็พบว่ามันมีอายุมากกว่า 4,000 ปี และมีลักษณะทางกายภาพแบบชาวคอเคเซียน ส่วนเครื่องแต่งกายก็มีลวดลายเป็นแนวทะแยงแบบชาวยุโรป ซึ่งนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าซากมัมมี่เหล่านี้น่าจะเป็นของชาวยุโรปที่เดินทางมาบนเส้นทางสายไหมเพื่อทำการค้ากับจีน เนื่องจากบริเวณซินเจียงอุยกูก็อยู่ในพื้นที่ของเส้นทางสายไหมเช่นกัน แม้ว่านักเดินทางในยุคนั้นจะพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ก็ตาม เนื่องจากว่าแห้งแล้งและมีแหล่งน้ำน้อยเกินไป โดยมีเมืองโอเอซิสอยู่ที่คัสกามาริน นียากูคาเป็นต้น แต่ในเวลาต่อมาเมืองโอเอซิสเหล่านี้ก็เสื่อมความนิยมลงและค่อยๆถูกทิ้งร้าง จนกระทั่งในที่สุดแล้วก็สูญหายไปในกาลเวลาและผืนทราย 5. สวนพฤกษศาสตร์กลางทะเลทรายทากลามากัน แม้ว่าทะเลทรายทากลามากันจะเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งและมีสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายมากก็ตาม แต่ว่าทางการจีนก็มีความพยายามในการทดลองปลูกพืชต่างๆ จนกระทั่งมีการตั้งสวนพฤกษชาติทะเลทรายถาจงขึ้นที่กลางทะเลทรายทากลามากัน สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ 125 ไร่ และตั้งแต่เริ่มสร้างสวนแห่งนี้ขึ้นก็มีการนำพืชพันธุ์ต่างๆจำนวน 460 ชนิดเข้ามาปลูกในสวนแห่งนี้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับว่าด้วยความโหดร้ายของสิ่งแวดล้อมก็มีพืชที่สามารถต่อสู้กับสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายได้ 230 ชนิด หรือประมาณ 50% เท่านั้น แต่ก็ถือได้ว่าเป็นก้าวย่างอันดี เนื่องจากว่าสวนพฤกษศาสตร์ทะเลทรายถาจง ก็ได้กลายมาเป็นสถานที่ทดลองและวิจัยพืชทะเลทรายและความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์อันเกี่ยวกับพืชพันธุ์ของประเทศจีนเป็นอย่างมาก 6. การตัดถนนเข้าไปในทะเลทรายทากลามากัน แม้ว่าทะเลทรายทากลามากันจะเป็นสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายอย่างมากก็ตาม แต่ทางการจีนก็พยายามจะเอาชนะความโหดร้ายนี้ โดยการสร้างทางหลวงสายวี่หลีเฉียโม่ตัดเข้าไปในทะเลทรายทากลามากัน ถนนสายนี้มีความยาวทั้งหมด 334 กิโลเมตร แต่มีระยะทางที่มากถึง 307 กิโลเมตรอยู่ในทะเลทราย และจำกัดความเร็วของยานพาหนะที่ใช้ถนนสายนี้ไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัฐบาลจีนใช้งบประมาณในการก่อสร้างไปทั้งหมดประมาณ 261.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9.31 พันล้านบาท นอกจากทางหลวงสายอี้หลีเฉียโม่แล้วก็ยังมีถนนสายสำคัญอีกเส้นหนึ่งที่ทางการจีนนั้นตัดเข้าไปในทะเลทรายทากลามากัน โดยถนนสายนี้เชื่อมต่อกับตำบลหลุนหนานเข้ากับอำเภอหมินเฟิง ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของซินเจียงเข้าด้วยกัน มีความยาวประมาณ 522 กิโลเมตร และมีความพิเศษอยู่ที่ว่าสองข้างถนนมีการปลูกหญ้าและต้นไม้เอาไว้ด้วย โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับเครื่องสูบน้ำที่ใช้รดต้นหญ้าและต้นไม้เหล่านั้น จนกระทั่งอาจกล่าวได้ว่าถนนสายนี้มีการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ เนื่องจากช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 3,410 ตัน และช่วยการลดใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 1,000 ตันต่อปี ส่วนต้นไม้สองข้างทางนั้นสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 20,000 ตันต่อปี นอกจากการตัดถนนเข้าไปในทะเลทรายทากลามากันแล้ว ทางการจีนก็ยังสร้างทางรถไฟตามแนวขอบด้านใต้ของทะเลทรายนี้ด้วย โดยทางรถไฟนั้นมีความยาวประมาณ 825 กิโลเมตร และร้อยละ 65 ของทางรถไฟอยู่ในทะเลทราย 7. การพลิกฟื้นทะเลทรายทากลามากัน ในอดีตการทำการเกษตรในทะเลทรายคงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ในวันนี้ชาวจีนก็มีเทคโนโลยีที่จะเอาชนะธรรมชาติอันโหดร้ายนี้ได้ โดยนายหวังจื่อเสียงและทีมงานจากมหาวิทยาลัยฉงชิ่งเจียวทงแห่งนครฉงชิ่งก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าเปลี่ยนทรายกลายเป็นดินที่จะเอาชนะความแห้งแล้งและกันดารของทะเลทรายทากลามากันเพื่อให้สามารถทำการเพาะปลูกได้ การเปลี่ยนทรายให้กลายเป็นดินนี้จะทำการผสมแป้งที่ทำมาจากเซลลูโลสของพืชเข้ากับทรายและนำไปใช้เพาะปลูกพืช เนื่องจากวิธีนี้สามารถทำให้ทรายมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ อากาศ รวมถึงปุ๋ยได้เหมือนกับดินจริงๆ โดยมีการทดลองครั้งแรกในปี 2016 ที่ทะเลทรายอูหลานปู้เหอในมองโกเลีย ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ดังนั้นจึงมีการเตรียมวิธีนี้ที่จะใช้พลิกฟื้นทะเลทรายทากลามากันเป็นลำดับต่อไป นอกจากการพลิกฟื้นทะเลทรายทากลามากันด้วยวิธีการใช้แป้งชนิดพิเศษแล้ว ก็ยังมีการใช้แถบสีเขียว ซึ่งก็คือการปลูกต้นไม้ร่วมไปกับต้นหูหยางที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ตามแนวฝั่งของแม่น้ำทาริมที่มีความยาว 1,321 กิโลเมตร เนื่องจากแม่น้ำสายนี้อยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายทากลามากัน ดังนั้นการทำแถบสีเขียวจึงเหมือนกับการทำแนวป้องกันการขยายตัวของทะเลทรายไปด้วย ทะเลทรายทากลามากัน แม้ว่าจะเป็นเขตแดนอันแห้งแล้งและทุรกันดาร แต่ด้วยความพยายามของมนุษย์ที่จะพลิกฟื้นดินแดนแห่งความตายนี้ ให้กลับมาเป็นดินแดนแห่งความมีชีวิตอีกครั้ง ในอนาคตอันใกล้ เราก็อาจจะได้เห็นผืนทรายอันร้อนระอุ กลายไปเป็นผืนหญ้าสีเขียวที่มีสายน้ำใส ทอดตัวยาวคดเคี้ยวไปจนสุดสายตา